สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้มวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase ก่อนอื่นขอลดเสียงก่อนอ่ะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบแนวแบบแมวไล่จับหนูหนูไล่จับแมวไม่รู้ว่าวันนี้หนูจะไล่จับแมวหรือแมวจะไล่จับหนูกันนะครับตัวที่เราจะมาเล่นเนี่ยคือ เจ้า ตัว นักกระบี่เจอรี่ซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมากๆเลย แต่ความสามารถของมันนั้นก็ดีเช่นกัน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะต้องเล่นแบบดีๆนะ ขอเปลี่ยนใจนิดนึงนะคะมันได้ด่านเรือก็ต้องขอเป็นโจรสลัดด้วยนะครับ ก็จะมาเล่นเป็นโจรสลัดนะวันนี้เนี่ย มีโจรสลัด2คน เราจะ โอ้โหตอนนี้คือแบบว่ามันน่าจะแบบ คือมันน่าจะทีมแบบน่าจะดีนะ หวังว่ามันจะไม่โหดนะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เริ่มเกมแล้ว เอามาเริ่มเกมดีกว่า
The cat is on site.
ส่วนอีกทีก็ไปเก็บ อันนี้แมวเราเจอแมวแล้วนะครับ เฮ้ยแมวมันตามมาแมวมันตามฉันอยู่แมวมันตามอยู่แมวมันตามอยู่แมวมันตามตอนนี้แมวมันอยู่นะ มันน่าจะโดนสไปแกล้งแล้วแหละ ตอนนี้แมวมันก็ตามอยู่ มันตามแบบ เลย มันตามแบบมาติดๆเลยครับตอนนี้เอ้ยแมวมาแมวมาแมวมา เอ้ยแมวมา มันจะมาแล้วเราหนีก่อนหนีก่อนเร็ว หนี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 เร็วหนีเร็ว
Move out and grab the cheese.
มาห้องกัปตันเถอะ ตอนนี้คือแบบ ยังไงบรรยากาศเกมก็ ตอนนี้คือว่า เรากระโดดเก็บมาเลย <laughs> เรากระโดดเก็บได้ เย้ย ฉีก ทีนี้เราก็ระเบิดถังไฟ ให้ถังระเบิดไป
A wedge of cheese has been pushed through.
เราเห็นแมวแล้วนะเอ้ยแมวแมวแมวเอ้ยไอแมวมันจะกินน้ำยา โอ้ยโอ้ยไอแมวมา
A wedge of cheese has been pushed through.
มี ชีส แมวอยู่ไหนตอนนี้แมวอยู่ไหนไม่รู้ แมวอยู่ไหนแมวอยู่ตรงนี้แมวอยู่ตรงห้องอาหารนี่
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่รู้แมวอยู่ไหน เย้ยเย้ยมันล่องหนเหรอ เอ้ยมันล่องหน จะบอกนะว่าล่องหนไม่ได้ล่องหนแต่มันมีโล่อะ มันแค่มีโล่ มันมีโล่นะกลัวนะกลัว คือเราจิ้มมันไม่เข้าอ่ะ เยอะเยอะเยอะ มาดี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 เกมบั๊กเกมบั๊กทุกคนเกมบั๊ก แล้วเราต้องเอาปืนไปยิงแมวแบบ นี
A wedge of cheese has been pushed through.
้ เกมบั๊กเกมบั๊ก เกมมันบั๊กเกมมันแหลกเกมมันแหลก เกมมันแหลกนิดนึง
I'm cracking an egg.
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว เอ้ยแมวมาแมวมา แมวมาแมวมาเยอะเยอะ เอ้ยแมวมา
A mouse has been trapped.
ระเบิดไประเบิดระเบิด เกมมาแรกเกมมาแรกโอ้โหแหลกมาถึงที่ ไอเป็ดมันมาตีพวกเราไอเป็ดบ้า ไอเป็ดนี่มันอะไรมันเถื่อนมาก โอ้โหโอ้โหเย้ชนะแล้วชนะแล้วครับ รอบนี้ก็ถือว่ามันนะแต่ว่าเกมมันแหลก ไม่ใช่เลยหรอกเกมมันแหลก เกมมันแหลกถึงเราแบบไม่ได้ MVP เลยเพราะว่าเกมมันแหลกนะครับอ่ะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดแชร์ไปเพื่อให้เพื่อนคนที่รู้จักดูแต่อย่าลืมกดไลค์ถึง 45 ไลค์เลย แล้วก็กดไลค์กด แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้มีคลิปอะไรต่อไปลงแต่อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 45 ไลค์แค่นั้นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไปเล่นต่อก่อนและไปกินขนมต่อก่อนนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ